น้องโอบอกว่าเอ่อชอบรับประทานหมูสเต๊ะใช่ไหมวันนี้เปลี่ยนเป็นไก่สเต๊ะนี่น้องโอจะทานไหม
ครับ ทานครับเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วว่าเป็น
ทานนะ
เอ อี ซี ก็ต้องเป็นไก่ถูกไหมครับ
จ้ะเอ่ออาจารย์ต้องบอกนิดนึง วันนี้พอรู้ว่าโอ้เขามาใช่ไหม เราก็ไม่อยากจะเอาเนื้อไก่อะที่หมักกับเครื่องปรุงไว้สำเร็จรูปแล้วก็เอาไม้มาเสียบทีละชิ้น กลัวปลายไม้แหลมจะตำมาริโอ ได้ครับอาจารย์ เห็นไหมคิดไว้เรียบร้อย แล้วก็เลยเตรียมเสียบมาก่อนเลย แต่ว่ายังไม่ได้หมักนะคะ วิธีการทำง่ายมากเลย นี่อันนี้หนึ่งซอง อันนี้เป็นผงสเต๊ะ อันนี้จะบอกเลยนะครับว่าหนึ่งซองนี้ สามารถที่จะทำหมูสเต๊ะหรือไก่สเต๊ะหรือกุ้งสเต๊ะหรือเนื้อสเต๊ะได้จำนวนมากทีเดียว และที่สำคัญที่สุดทำทุกครั้งได้กลิ่นหอม ได้รสชาติเหมือนเดิมทุกครั้ง อันนี้คือสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดทำไมเอ่อเมื่อกี้เราทราบข้อมูลว่าขายไปทั่วโลก อยากจะบอกว่าร้านหมูสเต๊ะชื่อดังทั่วโลกก็ใช้อย่างนี้ ในประเทศไทยร้านไหนดังไปดูสิว่าหลังบ้านเขาแกะซองนี้ไหม และบางทีก็ไปติดต่อที่บริษัท ซื้อแบบแพ็คใหญ่ในระบบอุตสาหกรรม เพราะเขาทำหมูสเต๊ะสำหรับจัดจำหน่าย กลิ่นมันหอมที่สุดเลยคืออันนี้นะคะ แล้ววิธีใช้ง่ายมาก อ่ะน้องโอดูง่ายที่สุดเลย อันนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้ม อันนี้ เดี๋ยวก่อน อันนี้ถั่ว อันนี้น้ำจิ้มขอโทษค่ะ อันนี้ผงหมักนะคะ เดี๋ยวจะสับสน อ่ะโอเคเท
อาจารย์อย่าตื่นเต้นมากค่ะอาจารย์
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกลัวหยิบผิดหยิบถูกยืนยืนใกล้คนหล่อไม่ค่อยเคยอ่ะ อ่ะผงอ่ะน้องโอใส่ลงไปเลย
หมดเลยครับอาจารย์
หมดเลยจ้ะ อันนี้เป็นผงสำหรับหมักไก่หมักหมูให้มีรสชาติ ผสมกับน้ำกะทินี่เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน
กะทินี่คือใช้หัวกะทิหรือหางกะทิ
ใช่ หัวกะทิเลยก็ได้แต่มาริโอทำกับข้าวเก่งดูท่าทางคนอะไร ใช้ได้อ่ะ
อยากสอนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่หรอกสงสัย
ถ้าทางจะไปได้ดี
คงจะแอบทำหมูสะเต๊ะไทยกินบ่อยละสิ
เออไม่ไม่เคยเลยครับอาจารย์ครับครับผม
เอาหรอ อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ไก่หนึ่งไม้แบบนี้ที่เราเสียบไว้นะเสร็จแล้วก็ใช้แปรง
ครับ
ทา
อาจารย์คะมันมีไม้ออกมาระวังจะแทงปากน้องโอนะคะอาจารย์
นะ เอาไม่เป็นไรค่ะ ตอนย่างน้องโอก็น่าจะดูเป็นนะคะ เธอเออรู้สึกว่าเธอจะห่วงน้องโอมากกว่าฉันแล้วนะอ่ะเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะวางพักไว้ ถ้าหากว่าหมักไว้ได้สักครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงในตู้เย็น ใส่กล่องปิดฝาแล้วใส่ถุงปิดให้เรียบร้อยแล้วถึงเวลาค่อยมาย่างอ่ะน้องโอลองลองทาดูนะว่า
ได้